มากินข้าวว้าว แกงส้มไข่ปลา ริวกิวอ่ะ เขาเรียกริวกิวหรือเรียวเซียว
เขาเรียกริวกิวบางคนก็เรียกเรียวเซียว หน่อไม้
เสียวมะพร้าว
กรอบมาก
กรอบปลา เห็ดโคนทอดกระเทียมนะโอ้ทำได้น่ากินมาก นี่ก็ใส่ ต้นหอมเลยนะ จิ้มกับซอส
มีเห็ดอันนี้ด้วย
อร่อยมาก เอาไปกิน น้ำแกงเหรอ น้ำแกงอร่อยมากนะพริกแกงก็ใส่หอม
ข้าวมันอยู่
รสชาติดี
เหมือนกิน ปลานิลอ่ะ
ปลานิล
แกงส้มปลานิลไง
<laughs>
เปรี้ยวหวานหวาน ลองกิน
ทำไปทั่ว
อร่อยเฉย
แต่อร่อยเฉย <laughs> สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่ง ร้านชื่ออะไร <laughs> ร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ กินก่อนแล้วกันไม่ได้ดูร้าน
ไม่มีชื่อร้าน
มีเมื่อกี้เจ๊อะไรสักอย่างเนี่ยแต่เรา ไม่ได้สังเกตนะอยู่นั่ง อยู่ริมคลอง ไม่ดูคลองอยู่เลย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับเพื่อนๆมา พาแม่มากินข้าวว้าว แกงส้มไข่ปลา ริวกิวอ่ะ เขาเรียกริวกิวหรือเรียวเซียว
เขาเรียกริวกิวบางคนก็เรียกเรียวเซียว
<laughs> ใส่ยอดมะพร้าวเลยนะ สีน่ากินมากเลย โอ้โห มีคนหิวข้าวแล้ว บรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ เป็นร้านบ้านๆนะครับติดอยู่ติดคลอง รสชาติเป็นไงบ้างมา อร่อย เราสั่งอีกอย่างหนึ่งคือ ปลาเห็ดโคนทอด โอ้ ทอดกระเทียมอ่ะดูดิ250 บาท แต่อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้ดูราคา โอ้มันจะมียอดมะพร้าวเนาะมีไข่ปลาแล้วก็น่าจะเป็นเนื้อปลา เนื้อปลาอะไรเนื้อปลาลิกิวหรือปลากระพง <laughs>
หน่อไม้
ยอดมะพร้าว
กรอบมาก
กรอบอะไร ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะแต่ว่าเห็นเขายกอาหารมาดูโอ้โหน่ากิน ดู แกงส้มก็ น่ากินแล้วนะ โอ้โห ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
เดี๋ยวลองคิดตังค์ใครดูแล้วกัน
ตอนนี้เดียว
ว้าว
มีปลาฉลามผัดฉาด้วย
มีหลายอย่างนะร้านเขา ก็ดู ปลา เห็ดโคนทอดกระเทียมนะโอ้โหทำแล้วน่ากินมาก นี่ก็ใส่ ต้นหอมเลยนะ ต้นหอมน่ากินเลย ชิมให้หน่อยชิมปลาเห็ดโคนให้หน่อย กินแบบเปล่าๆกัน
เออ อร่อย
รสชาติเป็นไง
มันหวานเลยปลาเห็ดโคนก็เป็นหวานหวาน
เหมือน
น้ำจิ้มซอส
ออกหวานหวานเนาะ <laughs> ตำฟันมาติดฟันปลาเห็ดโคนเดี๋ยวลองชิมสักคำนะเพื่อน รสชาติเป็นไง <laughs> มืดๆหน่อยย้อนแสง ก็ จริงก็มีรสชาติหน่อยๆนะแต่ถ้าจิ้มกับซอส
มันก็จะทอดกรอบมาก
เป็นซอสพริกนะครับ ซอสพริก น่าจะเป็นของโกศลนะ ครับ จิ้มกับซอสพริกโกศลนะ เข้ากันเลย
น้ำ คือมะพร้าวเลย แต่หมูอันนี้คืออะไร ปลา
มาไง
มันคือปลา
ปลาอะไรปลากระพงป่ะหรือปลาอะไร
ไม่รู้ก็เลยนึกว่าหมูสามชั้น
<laughs> หมูทำแทนมาแกงส้มเหรอ
อืม ปลา
<laughs> ใช่ไหม เป็นปลา
ก็เลยไม่กล้ากิน กลัวมันแข็ง
บอก
อืมไม่ปลาแบบ
อร่อยเลย
ปลายูกิน ปลาอะไร รถเล่นอะ
อร่อยมากพริกแกงเขาหอมมาก พริกแกงดีมากเลยนะ แล้วก็ มะพร้าวอ่อนเนี่ยอร่อยของอร่อยเลย โอ้โห
ทำไปลูก
อร่อยมากแต่ประเด็นคือไม่รู้ชื่อร้านอะไร นี่ไง โอ้เจ๊อะไรเจ๊อึบเจ๊อัพอ่ะ
เจอีฟ
เจ๊อะไร เดี๋ยวไปดูอีกที
ออ่างสระอีบอใบไม้อีฟ
ไม่ได้สังเกตป้ายเนี่ย นี่ป้ายเนี่ย ก็บอกถ้ามาชลบุรีแล้วถ้ามีป้ายเนี่ยคือร้านตำนาน
เจอีฟ
<laughs>
อัพ หรือเปล่า
เจอัพเจอะไรสักอย่าง เจอีฟเจอัพอะไรอย่างเดี๋ยวไปดูป้าย
อัพเออเจอัพเพราะว่ามันเป็น
เจอัพนะ นั่นมันก็มีป้ายนี่ ป้ายเป็นร้านป้าย ซอสพริกโกศลน่ะ
อีโกโซ
เขาจะติดให้ทุกร้านที่เป็นร้านตำนานนะเราก็ไม่ได้สังเกต <laughs> รู้แต่ว่าหิวข้าวแล้วลงมาหาอะไรกินหน่อย อร่อยเลย สุด
เนี่ยมันหมูสามชั้นปะเอา น่ะ
ๆ
มันหมูไหม
ใช่มันเหมือนทำชิ้นแบบน่ากินมาก
แต่ว่าเป็นปลานะ
คล้ายหมูสามชั้นนะ เป็นชั้นของหนังปลากับเนื้อปลานะ
ทำเป็นชิ้นใหญ่
ว้าว <laughs> อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่ รสชาติใช้ได้เลยนะครับปลาขวด
อืม
จิ้มกับซอส
กินแถวนี้ด้วย
อร่อยมาก เอาไปกิน น้ำแกงเหรอ กินน้ำแกงอร่อยมากนะพริกแกงก็อร่อยหอม
อืม ข้าวมันอยู่
รสชาติดี
มันกิน ปลานิลอ่ะ
กินปลานิล
แกงส้มปลานิลไง
<laughs>
อ๋อคือหวานหวาน ลองกินดูดิ
ทำไปทั่ว
เออ อร่อยเฉย
แต่อร่อยเฉย <laughs> หมดเกลี้ยง ไปครับเพื่อนๆก็ได้เวลากลับละ ชื่อร้านเลย <laughs> กินข้าวจนอิ่มยังไม่รู้จักชื่อร้านครับ
แม่เคยมา
ร้านข้าวผัดปูเจ๊อัพ
น่าจะเมื่อก่อนร้านนี้
ริมคลองสังเขปนะครับ
เมื่อก่อนน่าจะขายข้าวผัด
อ ยู่คู่ชลบุรีมา40 กว่าปีแล้วแม่ ร้านข้าวผัดปูเจ๊อัพนะ อยู่ตรงคลองเนี่ยเขาเรียกคลองสังเขป
อ่านแบบนี้พอ
ที่จอดรถก็ จอดได้ตามริมทางเลยนะ นี่ครับร้านก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน ร้านเล็กๆนะ แต่อาหารอร่อยมากแกงส้มอร่อย แกงส้ม โอ้ชามเริ่มเลย250 บาท
โอ้มันนั่งแบบนี้
250 บาทเองนะ
ฮะ
250 บาทเอง
ปลาเหรอ
แล้วก็ไข่ปลาเดียว
อ่า
ให้เยอะนะ
หน่อไม้ไม่ใช่หน่อไม้
แล้วก็นมไอ ยอดมะพร้าวอ่อนอร่อย แกงส้มพริกแกงหอมมาก นะแล้วก็เมื่อกี้สั่งอีกอย่างหนึ่งคือ ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม อร่อยครับ เราไปตักกินเข้ากับไอ้ แกงส้มนะโคตรอร่อยเลย อ่ะเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอินกันเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย